ครับดูสิครับทุกคน พ่อไปเพิ่มพลังบวกเข้ามา ดูสิไอเด็กแสบตัวเนี้ย มันกำลังสระไดร์ให้แม่มันอยู่เนี่ยแต่เช้าเลย เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย มันสระไดร์กับหลานมัน มันตื่นเช้ามาอีกครับเนี่ยมันนอนไม่กี่ชั่วโมงเองเลยเนี่ยมันตื่นออกมาอีกแล้ว มันมาสระไดร์ให้แม่มันอีกแล้วไอเด็กแสบตัวเนี้ย ที่น้องมีตังนะครับ น้องมีตังเด็กแสบ ลูกหมาเอ้ย ปวดแม่กวนแม่อยู่เนี่ย ฮะมันรักแม่หรือมันอะไรเนี่ยไอ้ลูกหมาเนี่ย ฮะ มานี่ มานี่ โอ้ยดื้อเอ้ยมีตัง มีน้องมีตังเด็กดื้อเด็กแสบมา มามาพ่อมา มาปลุกแม่ตั้งแต่เช้าเลย แม่มันอุตส่าห์หยุดงานพักผ่อน